Good morning ค่ะ เช้าวันที่ 5 นะคะ ที่สวิสวันนี้เรายังอยู่ที่อินเทอร์ลาเกนนะ แต่ว่าโชคไม่ดีเลยวันนี้ฝนตกทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ดังนั้นมีที่ไปได้ไม่มากนะ เราจะไปเดินเล่นที่ Lauterbrunnen นะคะ แล้วก็ Murren นะ และเดี๋ยวตอนบ่ายก็อาจจะมาล่องทะเลสาบ Brienz นะคะ ก็เวลาเพื่อนมาขึ้นรถไฟนะ ถ้าจะไป Lauterbrunnen นะ ก็ต้องมาดูให้ดีๆนะ ต้องเป็น 2A นะคะ เพราะว่าถ้าไปทางข้างหลังเนี่ย มันจะแยกไปอีกที่หนึ่งนะคะ ไปกิโนวาว ถ้าขึ้นผิดก็จะไปผิดเมืองเลยนะคะ ไป ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้ดูได้บ้างนะคะ แต่ก็พยายามที่จะไปนะดีกว่าอยู่เฉยๆนะไป ค่ะจาก Lauterbrunnen นะคะ เราก็นั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ อันนี้ที่ Gutschaf นะ แล้วก็ต้องนั่งรถ เหมือนรถไฟต่อรถรางนะ ต่อขึ้นไปนะคะ ที่ Murren อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยเมฆหมอกนะ เพราะว่า <laughs> ฝนตกนะคะ ค่ะก็ขึ้นมาถึงเมือง Murren แล้วนะคะ ก็ฝนก็ยังคงตกหนักนะ ก็ต้องกางร่มเดินนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ
อ๋อจริงๆแล้ว
หมอกเต็มเลยอ่ะ
เมืองนี้วิวสวยมากเลยนะ ตอนนี้ก็เห็นแต่หมอก
หนาว
สำหรับเมือง Murren นะครับเป็นหมู่บ้านดีกว่าใช้คำว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนเทือกเขาของสวิสนะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของเป็นเมืองสกีรีสอร์ท นะครับก็เป็น เมืองที่คนชอบมาเล่นสกีกัน นะครับแล้วก็ความสำคัญของ Murren อีกอันนึงก็คือว่าเป็นทางขึ้นไปยอดเขา Schilthorn นะครับหรือว่าเจมส์บอนด์007นั่นเอง
ค่ะด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นตู้นะคะที่ มีหนังสือมีชั้นหนังสืออยู่นะก็คือถ้าใครมีแล้วอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนให้คนอื่นได้อ่านนะก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะพออ่านเสร็จแล้วก็เอามาคืนเนาะ
จากบริเวณของสถานีรถไฟตรง Murren นะครับ แล้วก็จะต้องเดินผ่านหมู่บ้านประมาณ 700 เมตร ก็จะไปถึง บริเวณที่ขึ้นกระเช้านะครับ
เราอยู่ที่ Murren นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงกระเช้านะคะ ไปด้านล่างนะ นี่ก็มีกระเช้าลอยขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่สถานีกันค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้อาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่วิวสวยมาก สองข้างทางเนี่ยมองเห็นเทือกเขาเอลป์อย่างสวยงามเลยครับ
การเดินทางวันนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเรานั่งรถไฟมาลงที่ Lauterbrunnen นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งกระเช้าขึ้นมาที่ Gutschaf นะ แล้วก็นั่งรถไฟต่อตึ๊ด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 มานี่ที่ Murren นะคะ เดินมาสัก 15 นาทีก็จะมาถึงสถานีนี้นะ ก็สามารถที่จะขึ้นนั่งกระเช้าขึ้นไปที่ Schilthorn ได้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าเราไม่ขึ้นไปเพราะว่ามัน ทัศนวิสัยไม่ดีนะ คงไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะ เราก็เลยนะเดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าลงมาที่ Gimmelwald นะคะ แล้วก็เดินเล่น Gimmelwald แป๊บนึงแล้วค่อยนั่งกระเช้าลงมาที่ Stechelberg นะคะ แล้วก็ค่อยนั่งรถเมล์นะ กลับมาที่ Lauterbrunnen นะคะ
สวิสพาสฟรีหมด
เป็น ซึ่งเราใช้ Swiss Pass อันนี้ฟรีหมดเลยนะคะ ก็ ทุกคนมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขึ้น Schilthorn นะ อยากจะรู้ว่าทัศนวิสัยข้างบนเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีภาพถ่ายนะคะของสภาพอากาศข้างบนนะให้ดูนะที่พิสกอเรียเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นหมอกทั้งหมดนะ คล้ายๆกับวันนั้นที่โอ้มีหิมะตกด้วยนะคะ ที่เราไปที่ไหนนะ
ยุงฟราว อ๋อลิกิ
มาลิกิก็มองไม่เห็นอะไรเนาะแล้วก็ที่ไปที่สแตนเดอร์ฮอร์นก็เหมือนกันนะคะ ก็เราก็เลยไม่ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงกิมมาวาวดีกว่าจ้ะ
โชคไม่ดีนะครับ เราลงมาช่วงจินมาวาวในฝนตกหนักมาก เราก็เลยต้องผ่านเมืองนี้ไปก่อนเนาะ
พอเราลงจากกระเช้ามานะคะ ก็จะมาถึงสถานีข้างล่างนะ ก็ขึ้นรถบัสนะคะ สาย 141 กลับไป Lauterbrunnen นะคะ ค่ะระหว่างทางเราก็ดูวิวไปนะ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่มีน้ำตกไหลลงมาจากภูเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านคนอยู่ข้างล่างนะ ก็ ค่อนข้างเขียวไปหมดเลยอะเพราะว่า อาจจะแบบว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ
Lauterbrunnen แปลว่า many fountains นะครับ ก็แปลว่าเมืองที่มีน้ำพุมากมาย โดยเมืองแห่งนี้มีน้ำตกมากมายถึง 72 แห่งนะครับ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในเทือกเขาแอลป์ น้ำตกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือน้ำตกสตาร์บัคนะครับ สูงกว่า 300 เมตร เป็นหนึ่งในน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรป Lauterbrunnen เองเนี่ยก็เป็นทางผ่านสำคัญนะครับ ที่คนส่วนใหญ่จะมาเปลี่ยนรถไฟไปต่อที่จุงฟราวกัน
เรามาล่องเรือทะเลสาบ Brienz นะคะ ก็คือขึ้นตรงท่าเรือตรงที่ติดกับสถานีเลยเนาะใกล้ๆโรงแรม ทีนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ การขึ้นมาเนี่ยสามารถใช้Swiss Pass นะขึ้นได้ฟรีนะ ก็จะนั่งได้บริเวณรอบนอกหรือชั้นล่างนะคะ ถ้าเป็นชั้นบน first class นี่ขึ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าฝนก็ถล่มนะ คนก็จะเข้าไปอยู่ข้างในกันเยอะนะ แล้วก็จะผ่านตรงไอเซสวาลด้วยนะคะ ซึ่งถ้าฝนหยุดเราอาจจะลงไปถ่ายรูปตรงนั้น แต่ถ้าไม่หยุดก็คงจะเลยไปเลยนะคะ ทะเลสาบ Brienz นะคะ ก็จะแบบมีสีเป็นสีเขียวเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้ว การล่องเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ธรรมชาติส่วนใหญ่นะสองข้างทางสองข้างแม่น้ำจะเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเป็นทะเลสาบทูนเนี่ยก็จะเป็นพวกปราสาท château นะคะ คล้ายๆกับ Lake Como อะไรอย่างเงี้ยที่ใครเคยไปล่องก็จะเป็นบ้านสวยๆเซเลบอยู่แถวๆนั้นนะคะ แต่ว่าใช้เวลาตั้ง2 ชั่วโมงครึ่งไง เราก็เลยมา Brienz กันดีกว่านะคะ
สำหรับทะเลสาบ Brienz นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในทะเลสาบที่สวยมากที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ สีของน้ำเนี่ยสวยมาก ออกแนวสีเขียวๆฟ้าๆนะครับ แล้วก็สองข้างทางของที่เราล่องไปเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยหมู่บ้านที่อยู่ตามเชิงเขา นะครับ สลับกับวิวภูเขา และอาจจะไม่ได้มีปราสาทแบบใหญ่โตมากเหมือนที่บริเวณทะเลสาบทูนนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆครับ
เรามาถึงไอเซลวาวนะคะ ก็ตรงนี้หลายคนลงที่นี่เยอะเลยโดยเฉพาะชาวเอเชียนะ เพราะว่าจะมาถ่ายรูปตามรอยนะคะ Cat Landing on You นะ อยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราไปพาไปให้ดูนะ แต่ตอนนี้มันคือตอนบ่ายไง เพราะว่ามันจะย้อนแสงนะ ใครมาแนะนำให้มาตอนเช้านะคะ ด้านหลังนะคะก็คือสะพานนะคะที่เป็นฉากหนึ่งในละคร Cat Landing on You ที่พระเอกมานั่งเล่นเปียโนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนก่อนที่จะกลับเกาหลีเหนือนะคะ แล้วนางเอกอ่ะก็นั่งเรือมานะคะ ได้ยินเสียงเพลงที่พระเอกเล่น แล้วก็หันไปมอง แต่ว่ามันเป็นหมอกมองไม่เห็นหน้านะคะ นะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเราจะแวะมานะ